เป็นไงฮะ ช่วยรีวิวหน่อยฮะ เป็นประสบการณ์
ที่ดีมาก
สิบเต็มสิบให้เท่าไหร่
เต็มสิบให้เก้าไม่ไหวแล้วป้า
โอ้ยเจ๋งว่ะ เก่งเก่งเก่ง
ไอ้กินไม่ไหวแล้วกับฐานเนี้ยไอ้กินไม่เอาฐานนี้แล้วไอ้กินจะกลับ
ไหวดิไหวดิ <laughs> อะไรนะ
พามาเที่ยวหรือพามาตาย
เฮ้ย KinVenture สวัสดีครับ
คินเวนเจอร์
วันนี้ เราจะไปเที่ยวไหนครับ
ไปเล่น ZIPLINE อะ
ไปที่จังหวัดอะไรครับ ฮัลโหล
หัวหินอะไรล่ะประจวบคีรีขันธ์
วันนี้เที่ยวกับใครบ้างนะพี่กิน ใครอ่ะ
ฮาเบอร์ดนตรีมาลินพาคินพาคินก็คนนี้แหละ
อ๋อโอเค ก็มีเพื่อนสี่คนที่โรงเรียนนะ มากันสี่ครอบครัว แล้วก็แผนการก็คือว่าเราจะเดินทางไปเล่น ZIPLINE ก่อน เสร็จปุ๊บแล้วค่อยเข้าที่พักแล้วก็ไปชิลกัน
ทุกคนติดตามนะฮะ มีเดินบนเชือกด้วยฮะ
เฮ้ย จริงเหรอ เดี๋ยวเจอกันครับแมปโหเนี่ยเห็นเขา ZIPLINE ไหมพี่กิน วนวารินเอาถึงแล้วนะครับเอาไป
เคยเล่นมาก่อนไหม
ไม่เคยอะไม่เคยครับ
เคยเล่นไหมครับพี่กิน
ป๊าป๊าเคยเล่นหรือเปล่าครับ
อ่าไม่เคยอ่ะ
โอ้ ไม่มีใครเคยเล่นเลยเหรอเนี่ย
มีกี่ฐานนะเนี่ยครับ
มียี่สิบห้าฐาน
โอ้
วัน
โอ้โห
อยู่ถึงเย็นน่ะ
อ๋อมันจะเริ่มแบบจาก basic basic ไปก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ อ่าหนุ่มมือกอดออกเลยครับ
อ้าว
basic basic คืออะไร
คือก็แบบที่มันง่ายๆก่อนไง
จากง่ายๆไปก่อน
อ่าอย่างเงี้ยก็คือเป็นฐานแรกใช่ไหมก็จะต่ำๆหน่อย ไม่เป็นไม่มีปัญหาครับ โอเค
โอเค ตาป๊าใส่แล้ว
โอ้โหยอดเยี่ยมเลย
เอาสีขาวไว้ด้านในครับ
<laughs> อะไรแม่เนี่ย
อ่าได้นะครับ
พร้อมยังครับ
โอเคพร้อมครับ
พร้อมไหมฮะ พร้อมแล้วฮะ
หนัก
หนักนะ
หนักอยู่
เย
เย้
้ แล้วพร้อมหรือยังครับสองแม่ครับ
พร้อม
พร้อม
แม่
แล้ว
ค่ะ
ลูกพร้อมเลยนะ
ครับแต่ก็ไม่รู้ว่าพร้อมหรือเปล่าครับ
แม่พร้อมครับ
นี่คือฐานแรกครับ
อยู่หน้าแม่ค่ะ
TreeTop Adventure Park หัวหิน
อ๋อไม่งั้นป๊าป๊าต้องอยู่กับคินก็ได้เผื่อเขาจะมีความมั่นใจขึ้นเจนปิดท้ายให้
ได้
ช่องให้ตรงกับแผ่นเหล็ก อ่า แล้วก็สอดมาเบาๆแบบนี้
อ๋อ
อ่า
เข้าไปแล้ว
ถึงแม้ว่ามันจะมีช่องอยู่นะครับแต่มันไม่สามารถหลุดออกจากสลิงได้
โอ้ ไม่หลุดโอเค
ของผู้ปกครองนะครับจะมีสองตัวนะครับ ตัวสีฟ้าตัวนี้เรียกว่า carabiner วิธีใช้นะครับ กดลงแบบนี้ เมื่อเราเจอเทปแดงตรงไหนนะครับ ให้เราล็อกทิ้งไว้แบบนี้
โอเค
ตัวนี้นะครับ เราก็สอดตามเข้ามาได้เลย โอเค
อืมโอเค
นี้นะครับโอเค
ป๊า
ครับ
เอายังไงต่อเนี่ยให้คินจะ
อ๋อ เราก็ไปเรื่อยๆไง
แล้วว่าคินจะเอาเชือกไปไว้ไหนเนี่ย เอาไปยังไงเนี่ย
อันนี้
อ่ะ ดู
อ่า เมื่อเราติดนะครับ ไปต่อไม่ได้
อ่า
อ่าเรายกขึ้นมาสไลด์ลง
โอเค โอ้โห
อ่า
ไอเนี้ยมันคืออุปกรณ์ safety ที่มันปลอดภัย ถึงว่ากินหล่นนะ มันก็มีนี่ช่วยอยู่ มันไม่ตก เข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยเลย เชือกเนี่ยมันรับน้ำหนักได้เป็นร้อยร้อยโลไปกินน้ำหนักยี่สิบโลเอง
ใช่ครับ ได้ถึงสองร้อยกิโลครับต่อเส้น
โหได้สองร้อยโลเลย ไปไปสังเกตที่เท้าสังเกตที่เท้า ไม่ต้องสนใจมือปล่อยมันปล่อยมันเดินเลยเดินเลย
เราจับเราจับเส้นสีดำสองมือเลย
อ้าวไปเดินไปเลยเดินไปเลยไม่ต้องสนใจเชือกอ่า
ตรงเลยนะ
อ่าเห็นแล้ว ไปเดินไปไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงห่วงห่วงเดินมากกว่า
ดี
สัมภาษณ์หน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
น่ากลัว
ตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้โหเฮ้ยมันได้ลิก่อน
ป๊าป๊าคือ
ไป
มันน่ากลัวสุดๆเลยอะ
ไม่น่ากลัวไป ค่อยๆเดินไปไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเรื่องตกไปเลย
ก้าวเท้ามาครับ
เออค่อยๆเดินไปค่อยๆอ่าโอเคยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ก้าวเท้ามาครับก้าวเท้ามา
เอาก้าวเท้าไป เอามือจับเอามือจับเชือกด้านหน้า
อ่าแล้วมือจับเชือกอ่า
อ่า
โอเค
โอเค
ก้าวเท้ามา ก้าวเท้ามาครับก้าวมายาวๆก้าวยาวๆจับเชือก
อ่าโอเคโอ้โหเจ๋งว่ะเก่งเก่งเก่ง
ไอ้กินไม่ไหวแล้ว
ไหวดิไหวดิ
ไอ้กินไม่เอาฐานนี้แล้วไอ้กินจัดการ
ไป
ก้าวมา
ไอ้
อ่ามือจับ
ก้าวอ่าโอเคสลับมือ ยอดเยี่ยม ชิวๆไป
จับเชือกนี้
ไม่ชิว
เดินมาครับพี่
อ่าโอเคโหยสบาย โอ้ฐานนี้มันเสียวเว้ย
ไม่เอาเลย
อ่า
ไปไป
มาครับมา
ขานิ่งๆขานิ่งๆเออ
ไม่น่า
มือจับเชือกครับ
ไม่น่าเลยอ่ะ
ไม่ทันแล้วเอาเลย อ่าโอเคเอาเอานี่ก่อนเอา จับเชือกจับเชือก ก้าวมาก้าวมา
ไม่อยากโก
ใจเย็นๆป๊าป๊าอยู่ข้างหลัง
ใจเย็น อ่าก้าว
อ่า อ่าเห็นเปล่า แม่แม่เปลี่ยนชุดยังทันนะครับ
เอาอะไรลงมา
ยืนตรงๆจับเชือก
บ่นอะไรเนี่ยพี่กินบ่นอะไรพี่กินบ่นว่า
เอาผลไม้อะไรก็ไม่รู้มาโยนใส่หัว
มีผลไม้อะไรอ่ะ
เหยียบไว้เหยียบไว้ยืนยืน
ทำไมว่ากินหมดกำลังใจหนี
ผลไม้อะไรกิน มีด้วยเหรอ
ไม่รู้
เอ้ย แม่แม่ช้ามากเลยพี่กิน ดูดิ โอ้ดูดันหน้า เย้ กินถึงแล้วไทยแย่หน่อยได้มากินแย่หน่อย
มาแล้ว
แย่หน่อย เฮ้ยอะไรทำไมทำท่างั้นอ่ะ ไม่ดีเหรอ ไม่มันเหรอ อะไรเนี่ย พี่กินบอกพ่อแม่ใจร้าย เป็นไงเจจิลาไหวเปล่า
ยางมาแล้วค่อย
ยางง่ายกว่าเยอะเนี่ยยากสุดแล้ว
อันนี้ยากสุดแล้วจะบอกให้
คือไม่
ดูไหม
คือไม่ เย้
ทำไมมันแย่ขนาดนี้
เฮ้ยเฮ้ยคิดให้บวก
คิดบวก
ความมันความมัน
เดี๋ยวก็สนุกแล้วครับ
เออ
ความมัน
ตอนไหนเนี่ย
นี่เดี๋ยวก็สนุกแล้ว
รอไม่ไหวแล้ว
โอ้ดูต้นไม้ดิใหญ่มาก
เดี๋ยวของคุณพ่อคุณแม่นะครับเหยียบหลังแล้วก็เหยียบหน้านะครับ
ครับ
แบบนี้นะครับเพื่อได้ balance
แล้วของเด็กอะเนี่ย ยังไงเนี่ย
หนูเหยียบมาเลยมันไม่เอียง
อ่าอ่าเยอะเลยอ่าโอเค
balance
อ่าง่ายง่ายกว่าฐานเมื่อกี้เยอะ
ใช่ง่ายกว่าเมื่อกี้
ไม่ไหวไม่ไหวกับที่นี่
ไหวดิ
ไม่ไหว
ป๊าป๊าอยู่
มาก้ามาครับก้ามา อ่ายืดยืดยืด
ไปค่อยๆไป อะไรนะ
พามาเที่ยวหรือพามาตาย
เฮ้ย อะไรแค่นี้บ่นแล้วเหรอคุณประคิน
ตรงมือจับเชือกสูง
ไม่ไหว
ไหวไหวไหวพี่จับอยู่
มันยากเล็กขนาดนี้
ใจเย็นครับใจเย็น
จะแข่งกันร้องทำไม
ยืนตรงๆยืนตรงๆยืนตรงๆใจเย็นครับใจเย็น
ยางแบนเฮ้ยโอ้ยสูบยางหน่อยแล้วยางแบน
มาครับ มา
โอ้ยยางเล็กอันนี้ยางเล็ก ยางแบนเฮ้ยอันนี้ยางแบนจริงด้วยพี่กิน อ้าวพี่กินถึงแล้ว
ถึงแล้ว ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว ไม่ใช่บ้านผีสิงที่นี่
ถึงแล้วเย้
ถึงแล้ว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 
ไม่แตกหรอกไม้จะแตกไม่ใช่ยาง
ถึงแล้วถึงแล้ว
หักอีกเหรอไม่หักง่ายๆหรอกเอาไปกินก้าวไป อ้าวไป
จับใส่ไฟไว้ลูก
อ่า แม่แจนจ๋า แม่แจนจ๋าพี่เกนช่วยรีวิวนิดนึงนะเป็นไงผ่านมาสองฐาน ช่วยบอกหน่อยช่วยบอกเพื่อนๆหน่อยสิว่าเป็นไงบ้างน่ามาเล่นไหม
ไม่น่า
ทำไมอ่ะ
อยู่ข้างล่างดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ไม่น่าขึ้นเลย
จะกลับไหมจะกลับยังทันนะเดินลงได้นะเพราะว่าอันนี้มันเอาออกตรงนี้ไม่ได้ต้องเอาไปเอาลงตรงเริ่มต้นอ่ะ เดินไหมเดินเดินกลับปะ
วันนี้
เดี๋ยวก็ zipline แล้วนะเห็นไหมเห็นพ่อเอกไป zipline แล้ว
โอ้โหนี่ zipline โอ้โหดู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  ว้าว พอคิมไม่ต้องกลัวเพราะว่าไอเนี้ย ไอ้เจ้าเนี่ยเชือกเนี่ยมันแข็งแรงมาก
แล้วมันก็รัดปลาคินไว้
เออมันรัดเอาไว้ เพราะฉะนั้น
เผื่อมันหลุดล่ะ
ไม่หลุดมันไม่มีวันหลุด เพราะว่าเขาออกแบบมาเป็นอย่างดี เนี่ยเป็นอุปกรณ์ความปลอดภัยชั้นสูงเลยเนี่ย ตอนนี้อารมณ์เป็นไงบ้าง
อารมณ์เสีย
อารมณ์เสียเหรอตะกี้คุณบอกว่าอะไร
พ่อแม่พามันตายหรือพามาเที่ยวเนี่ย
เฮ้ย อะไร พามาสนุกนี่คือประสบการณ์ อยู่บ้านมีอย่างนี้ไหมล่ะ
ไม่มี
ฮะ คิดว่าทุกคนเขาจะมีโอกาสได้เล่นอย่างนี้ไหมล่ะ
ไม่
เออ
อ่ะ
ก็ค่อยๆไป
ลุย
ค่อยๆตะแคงไป
ทำได้เนี่ย
ทำได้ทำได้
เก่งจะตาย
เนี่ยพี่ก็ไม่ได้ช่วยเลยเลยว่ากินเดินเองอะเนี่ย
เห็นไหมเดินเองอะเนี่ย
เออ ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อย
ก้าวยาวเลย ก้าวยาวก้าวยาว
ไม่เข้าแล้วไม่เข้าแล้ว
อืมก้าวยาวถึงไว
เอา
อืม
ไม่เอา
แล้วเมื่อไหร่จะถึงอ่ะ
ก็ไปเรื่อยๆ
โอ้เรื่อยๆเลยเหรอข้างหน้าเนี่ย
ลูกคุณคุณดูลูกคุณ
ๆสุดยอดแล้วล่ะเก่งอ่ะเก่งแค่นี้ก็ภูมิใจแล้วเนี่ย
อะไรนะ
แค่นี้ภูมิใจมากแล้ว
เฮ้ยแม่งยากนะเว้ย
ยากสิ
เออดิ เฮ้ย
ใครทำฟัน
มากินน้ำสั่นแหละลูก
ไม่ใช่ใครทำฟัน
คุณว่าดึงขึ้นสูงๆเลยครับ
ป๊าป๊าทำฟันทำไม
แต่ทิ้งน้ำหนักลงมือซ้าย
อ๋อครับ
ป๊าป๊า
ขามันสั่นขามันสั่น
ทำไม เสียว รีบไปเดี๋ยวจะตก
ไม่ใช่เอา เอาว่าขำ ไอ้อย่าทำผมหัวเราะดิ
เริ่มจะไม่
เฮ้ยจะถึงแล้วคุณอะ
ตอนนี้เริ่มเครียดขึ้นแล้ว
เริ่มเครียด
มันเครียดเหรอ
จะถึงแล้วนี่ลูก
รอแม่ก่อนรอแม่เชียร์ก่อนไหมแม่สู้สู้อ่ะแม่สู้สู้
แม่สู้สู้
ดูมันไหนทำไงแม่สู้สู้ดิอ่ะแม่สู้สู้แม่สู้สู้
แม่สู้ แม่
ไอ้นี่สู้สู้
สู้สู้
แม่สู้สู้
บอกว่าอย่าแกล้ง
แม่สู้สู้
เย้ ถึงแล้ว ไอ
โอ้โห
เหนื่อย
เป็นไงบ้างฮะ สัมภาษณ์หน่อยฮะ
อ่ะ
เป็นไงครับเป็นประสบการณ์ที่เป็นไงบ้าง
ทำไมทำมืออย่างนั้นน่ะ
ช่วยช่วยก็รีวิวหน่อยเร็วช่วยพี่ก็รีวิวหน่อยช่วยบอกคนทางบ้านหน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
โอ้โห
สนุกครับ
มันเป็นกิจกรรมที่ยังไงบ้างครับ
มันเป็นกิจกรรมที่เสียวที่สุดในโลก
ผจญ
โอ้โห
เออ
ชวนทุกคนมาทุกคนควรจะมาไหมครับ
โอเค
ไม่ควร
มา มาครับมาครับ
ทำไมทำไมไม่ควรมา
เสียว
เฮ้ย
แล้วเราจะถอดสีส้มออกมา
ค่ะ
ติดไว้ตรงกลางแบบนี้นะครับ
อ้า
อย่างนี้นะครับ
ต้องล้างไหม
อ๋อ
เสร็จแล้วเอาสองชิ้นวางด้านบนแบบนี้นะครับ
อ๋อค่ะ
โอเค
สำหรับของผู้ปกครองนะครับมือขวาจับด้านบนแบบนี้
เอาจับด้านบนได้เลยนะ
อ๋อครับ
ของผู้ปกครองนะครับ
ค่ะ
ครับ
มือซ้ายจับตรงนี้
โอเค
แล้วก็นั่งลงอย่างเดียวของน้องจับตรงนี้
ครับ
โอเคเดี๋ยวรบกวนจับน้องก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปรับน้องให้
จับไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
อุ้ยตา
ใช่ครับ
มีอีตายด้วย
อืม
นั่นนะ พี่คินตั้งใจมองอย่างเดียวเลย
พร้อมหรือยังครับพี่กิน
โอเค
เดี๋ยวนะเดี๋ยวรอให้พี่เขาค่อยไปได้เลยค่ะเอา
ไป
กระโดดทิ้งตัวไปเลยนั่นแหละว้าว
ว้าว เอาไปยัง
ไปเลย
เฮ้ยมันว่ะพี่กิน
เฮ้ยอันนี้มันชอบ zipline
เอ้ยชักมันเลยฮะ เห็นนะ
ข้างหลัง zipline เต็มเลยข้างหลังอ่ะ
เออโหมันจะมันขึ้นเรื่อยๆว้า
มือขวา คุณแม่ยกขาขึ้นครับยกขาขึ้น
วยกขายกขา ไอตีมือหน่อยตีมือหน่อยวู้ฮู้
อันนี้โอเคใช่ไหมลูก
วู้ฮู้ตีมือหน่อยดิ ยูฮู
ป๊าป๊าคือ ช่วยไปคิดหน่อย
อ่าได้ได้ได้ป๊าป๊าอยู่ข้างหลังนี่แหละ
ค่อยไป
ไปค่อยๆไปเรื่อยๆ
ไปก่อนไหม
เริ่มสนุกแล้วใช่ไหมล่ะเราอ่ะ
มันสนุกขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็ง่ายขึ้นเรื่อยๆ
เออ
อ่ากินจับตรงนี้ครับ แบบนี้แบบนี้สองมืออ่ะเดินตามพี่มา
ตามพี่เลยค่ะ ไม่ต้องมองข้างล่างนะคุณมองพี่เขาไว้
จับแบบนี้เหรอ
อ๋อ ครับผมสักครู่นะครับวันนี้สตาฟเป็นลูกค้าได้ ประมาณสิบนาที
เฮ้ยเก่งว่ะพี่กิน
เออคือไม่อยากเดินตรงนี้
โอ้โห
คือ
นู่นนู่นนู่นเดินตามพี่ไป
อ่ะหนูหนูเดินทางนี้ลูกทางนี้ ทางนี้
เดินขึ้นเหรอ
ครับขึ้นครับ
อ่ะไปขึ้น
คุณพ่อจับบันไดดีกว่าครับ พอเวลาคุณพ่อดึงทีเดี๋ยวคุณแม่เขาไงหลัง
อ๋อ
หรือหรือถ้าคุณพ่ออยากให้เป็นอย่างนั้นก็ได้
เออไอเดียดี
อะไรแบบนี้
ทำไมมันยิ่งชันขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
อ้าวก็เดี๋ยวไป zipline สูงๆไง
เย็นสบาย
มามามาเดินตามพี่มา
เย็นสบายใช่ไหมอากาศดีฮะนี่ดูบรรยากาศครับ
เขาไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพี่ขอดึงนะ
อ้า อ้า
ไวนะ
ตัวลอย
ขอขอสัมภาษณ์ความรู้สึกก่อนที่จะ zipline หน่อยครับ
เอ อกำลัง
รอสัญญาณนะครับ
กำลังจะโอเคอะฮะ
ว้าว
ยังยังยัง
เดี๋ยวรอให้พี่เข้าไปก่อน กิน
โอ้ยนี่ยากมากเลยอะดู
โอ้โห เอ้ยไอ้ไง ชอบใช่ไหมล่ะ
พี่คินต้องจับแน่นๆเลยนะลูก
ทำไมอะ
เอ้าก็จับแน่นๆไง
เอาเรามาเซลฟี่หน่อยดิอาจือพร้อมยังครับ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
โอเค
ไปครับ
เอาไปกินไป เดี๋ยวจะถ่ายรูปก่อน ไปกิน
ว้าว
ไปแล้วนะ
เย้
ยกขาขึ้นครับยกขาขึ้น
เอาแบบเมื่อกี้ว่ากินสนุกมากๆเลย
เชียร์หน่อยเชียร์หน่อยเร็ว
แม่สู้สู้
เอาแม่ ดูมันดูมันแม่สู้สู้แล้วก็ยาว
เอามีเสียงด้วย
เออ
หนูระวังมือลูกระวังมือ
เสียงแม่
มือมือเรากัน แม่สู้สู้เอาแม่สู้สู้เยี่ยม yes เฮ้ยมี zipline ต่ออีกเหรอ โอ้ยของโปรดจะกินเลย
อันต่อไปนะครับรบกวนอย่างนี้นะครับ สีแดงอยู่หน้าสีส้มอยู่หลังนะครับสีฟ้าไม่ได้ใช้ละเดี๋ยวพี่ติดให้ก่อนนะลูก
โอเค
อย่างนี้นะครับ
พร้อมแล้วครับ
รอพี่ก่อนรอพี่ก่อนเดี๋ยวพี่ไปรับ
แล้วทำไมอันนี้สีฟ้าไม่ติดอ่ะ
ข้างหลังง่ายหมดแล้วครับมันไม่อันตรายแล้ว
อ๋อ
ครับผมโอเค
อ่าพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อ่าพร้อมไป เย้ พี่กินหันมาหน่อย เย้ มันชอบมันชอบ มันไหมแม่
สนุก
มัน
ชอบมากจ้า
ไปนะ ขาขาขา ด่านนี้พี่กินชอบใช่ไหมล่ะ ไปเลยลุยเลย
ทำไมวะมือ เออ
เยี่ยมเลย โอเค
แม่สู้สู้แม่สู้สู้
เล่นท่าได้นะครับวันนี้ปล่อย
เล่นท่าได้เลยพี่กินบินได้เลยนะ เอาไป บินเลยพี่กินบิน เตะขาเลยเตะขา
ไม่
ไปแล้วนะครับ
ยกขาขึ้นนะครับยกขาขึ้น ด้วยนะ
แม่มาแล้ว เย้ โอ้ย ซิกแซกเลยพี่กินอันเนี้ยซิกแซก
แซงได้ครับเห็นไหม
อ่าน่ะเดินสลับไปเรื่อย
เหยียบตรงกลาง
ตรงกลาง
ๆอ่านั่นแหละแล้วก็เปลี่ยนมือไปมือไปอ่านั่นแหละ
มือขวา
หาวิธีด้วยตัวเอง
มือขวาอยู่ไหน มือขวามือขวาโอเคมา
ย่างปวดหลัง
ด่านแรกๆ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
อ่าไม่เป็นไรช้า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 
โฟกัสโฟกัสโฟกัสก่อน
ๆเห็นไหมมันไม่อันตรายถึงเราพลาดเป็นไงมันก็มี safety รับอยู่
พี่ตั้งใจลูก
บอกว่าว่าทำไมไม้เล็กจัง
มือ
อ่าสลับมือเท้าไปเรื่อยๆเออ
มือ ครับ เหยียบเลยครับ
โอเค ไงบ้างจ๊ะ
สนุกดีค่ะ ใช้ได้อยู่นะคะ
พอยกขาขึ้นนะครับลองโดนหน้านะครับ อ่ะสองมือขึ้นไปยืนเลย ยืนให้มั่นคงนะ ชูมือขึ้น
แล้วก็สไลด์อยู่เลย
ใช่ น้องน้องพาคินครับถึงฝั่งโน้นแล้วถอยหลังนะครับ อ่ะไปแล้วนะ
จะบอกยังไง
อ๋อนี่อยู่ฝั่งนี้
อ้าวค้างทำไงดีอ่ะ
เฮ้ยค้าง
ค้างทำไงดี
เฮ้ยกลับมาได้ด้วยพี่เกณฑ์ เฮ้ย
อ้าวพี่ดึงผิดด้าน
เอาพี่เกณฑ์
เอาไม่เอาไม่เอาไม่
เฮ้ยอะไร
ถอยหลังนะถอยหลังถอยหลังโอเคเก่งมาก
เยี่ยม ว้าว แม่ ปาเกนช่วยป้าด้วย ชา
เดินเองยังยากเลย
แม่สู้ๆแล้วกินเชียร์
แม่สู้สู้แม่สู้สู้สู้
โยกด้วยแม่สู้ๆแล้วมันโยกด้วย แม่สู้ๆแม่สู้ๆเอาแม่ค้างเอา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 
นี่คุณแม่บอกถ่ายไม่ทันนะ
อ๋อออกถ่ายไม่ทัน
ไอ้ยาย
โอเค
อยากเล่นอีกรอบ
อยากเล่นอีกรอบ
สุดยอดจริงๆ
เฮ้ยไป
อ่ะไป
มันบอกว่าโอเคมันบอกว่าเคนจะเอาอีกรอบครับแม่ เอาไปค่อยๆเดินไปเดินไปเลย
เพราะว่าถ้าเกิดเราจับด้านเดียวกันคุณแม่จะหมุน
เดินไปเลยครับ
แม่คราวนี้เสียวแล้วแหละ
อ่า Final ฮ่าฮ่ามีฮ่าฮ่าด้วยกิน ขอบคุณครับชนหมัดหน่อยแล้วมาชนหมัด อิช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 
โอ้ย
ตัวนี้ครับฐานกระโดด
อ๋อ
อ๋อ
แต่มันไม่ปลอดภัยใช่ไหม
ตอนนี้แม่เหล็กมันไม่ค่อยดึงก็เลยว่าผมดึงเก็บไว้ก่อนดีกว่า
อ๋อ
คือดึงอะไร
พอเรากระโดดลงมาครับจะมีแม่เหล็กดึงให้ แม่เหล็กข้างบนนะครับตัวสีเขียวจะเป็นแม่เหล็ก ทีนี้แม่เหล็กมันไม่ค่อยดึงก็เลยว่าไม่เอาดีกว่า
อ๋อ มันก็ค่อยๆหย่อนตัวลงมาอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ
ยิ่งน้ำหนักเยอะยิ่งเร็วครับ
อืม เป็นไงฮะ ช่วยรีวิวหน่อยฮะ เป็นประสบการณ์
ที่ดีมาก
อ้าว อะไรเนี่ย
ก็ ZIPLINE ดีแต่ว่าอันอื่นน่ะ
อ้าว
ไหนใจเราใหญ่ขนาดไหน
อะไร คุณ
ครึ่งหนึ่ง
อ่ะให้สิบเต็มสิบให้เท่าไหร่
เต็มสิบให้เก้า
ให้แล้วหายไปไหนหนึ่งอ่าไหนลองชวนเพื่อนๆมาเล่นสิ ไหนลองบอกสิ
ถ้าอยากเล่นนะครับ
เป็นไงฮะ มานี่เลยที่หัวหินใช่ไหม Tree Top ใช่ไหม Tree Top ขอบคุณพี่ก่อน
ขออนุญาตถ่ายสลิปนะฮะ
ขอบคุณครับ ให้เล่นอีกรอบเอาไหม
ไม่เอาผมจะไปเล่นด่านหลังๆด่านแรกๆไม่ค่อยสนุก
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ เล่นเสร็จเราต้องล้างมือให้สะอาดอ่ะคุณ ป้าก็ต้องล้างด้วย เฮ้ย มันเป็นประสบการณ์ที่น่าเล่นมากนะ มาหัวหินนี่ควรจะมาลอง สนุกสนุก
ทริปนี้เป็นไงบ้างครับ เต็มสิบให้เท่าไหร่ครับ
สิบ
สิบเลยเหรอ
สิบ
โอ้โห มันดีตรงไหนเนี่ย
มันสนุก
สนุก
อ๋อ มันสนุกใช่ไหม ชอบตรงไหนที่สุดเลย
มีเพื่อนด้วย
ชอบลง zipline
อ๋อ zipline ใช่ไหม
ชอบลง zipline
โอเค ไปเจอกันทริปหน้า ทริปหน้าเราจะไป
สแมั
โกคาร์ท
เอาโกคาร์ทจัดไป โอเค เจอกันคลิปหน้าครับผม KinVenture
พินเวนเจอร์ มันสนุก
สนุก
อ๋อ มันสนุกใช่ไหม ชอบตรงไหนที่สุดเลย ชอบฐานหนึ่งฐานสองฐานสามใช่ไหมเฮ้ย เจ๋งว่ะ
ไม่ไหวแล้ว
เก่งเก่งเก่ง
ไอ้กินไม่ไหวแล้วกับฐานเนี้ยไอ้กินไม่เอาฐานนี้แล้วไอ้กินจัดการ
ไหวดิไหวดิ
ไม่ชอบ